สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องทำนายฝัน Good Dream วันนี้ทางช่องของเรามีสูตรเลขเสี่ยงโชคมานำเสนอค่ะ การซื้อสลากกินแบ่งและเลขเสี่ยงโชคจากตัวเลข ซึ่งส่วนใหญ่จะได้เลขจากแหล่งต่างๆ เช่นกันค่ะ จากความฝัน อุบัติเหตุ เลขจากปรากฏการณ์ที่ประหลาด เลขในงานทำบุญต่างๆ เลขเด็ดจากอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นต้นค่ะ และยังมีอีกสูตรหนึ่งนะคะ ซึ่งได้มาจากนักเสี่ยงโชค จะเป็นความลับหรือไม่ลับก็ตาม แต่ก็เป็นสูตรที่ใช้ได้ผลค่ะ เป็นที่ศรัทธาและเผยแพร่กันมาเก่าแก่แล้ว จากทางดาราศาสตร์ ซึ่งมีอิทธิพลต่อตัวเลขตามกำลังวัน จึงนำเสนอสูตรนี้ให้ลองพิสูจน์ ซึ่งดีกว่าซื้อโดยการสุ่มเสี่ยงนะคะ เลขล็อกโหราศาสตร์ประจำวัน เลขล็อกโหราศาสตร์ประจำวัน สูตรสำเร็จรูปนี้ยังไม่มีใครเปิดเผยมาก่อน ซึ่งมีผลของความแม่นยำที่ดีจริงๆค่ะ วิธีหาเลขจากแหล่งสูตรนี้ ท่านว่าเพียงแต่รู้ว่าวันที่ฉลากออกตรงกับวันอะไร ก็ได้ ท่านก็จะดูตามแผนอิทธิพลของเลขโหราวันวันนั้น ว่าท่านมีผลชะงักนักแล เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ถ้าหากฉลากออกวันอาทิตย์ กลุ่มเลขตัวเด่นได้แก่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก หนึ่งสี่ สองสี่ สองห้า สามสี่ สี่สี่ สี่หก สี่เจ็ด ห้าห้า ห้าเจ็ด ห้าแปด หกสี่ หกห้า หกแปด แปดห้า เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าห้า และ เก้าแปด ค่ะ ส่วนกลุ่มเลขตัวกันได้แก่ ศูนย์แปด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สี่แปด ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าเก้า เจ็ดห้า แปดหก และ แปดเก้า ค่ะ และถ้าฉลากออกวันจันทร์ค่ะ กลุ่มเด่นนะคะ หรือว่าเลขตัวเด่นก็จะเป็น ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า หนึ่งสาม หนึ่งสี่ สองสี่ สองหก สามสอง สามหก สี่สอง สี่สี่ สี่เจ็ด หกสอง หกสาม หกสี่ เจ็ดสาม แปดสี่ เก้าสอง เก้าสาม และ เก้าแปด ค่ะ กลุ่มเลขตัวกันได้แก่ ศูนย์สอง หนึ่งเก้า สองศูนย์ สี่ศูนย์ เจ็ดหก แปดศูนย์ แปดสาม แปดเจ็ด แปดเก้า และ เก้าสอง ค่ะ และถ้าสลากออกวันอังคารนะคะ กลุ่มเลขตัวเด่นได้แก่ ศูนย์ สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก สอง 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 สาม สาม ศูนย์ สาม ห้า สาม หก สาม แปด ห้า หนึ่ง ห้า สี่ ห้า หก ห้า เจ็ด ห้า แปด หก สาม หก สี่ เจ็ด สาม เจ็ด ห้า เก้า สาม และ เก้า ห้า ค่ะ ส่วนกลุ่มตัวเลขกันนะคะ หรือว่ากลุ่มตัวกันนะคะ ได้แก่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง ห้า สาม สอง ห้า สอง ห้า เก้า หก หก เจ็ด สี่ แปด สาม และ แปด เก้า ค่ะ และถ้าสลากออกวันพุธ กลุ่มเลขตัวกันได้แก่ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ด สอง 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 สาม สอง ห้า สาม สอง สาม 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 สี่ สาม ห้า สาม เจ็ด สาม แปด สี่ สอง สี่ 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 เจ็ด ห้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า แปด เจ็ด ห้า และ แปด สาม ค่ะ ส่วนกลุ่มเลขตัวกันได้แก่ ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า สี่ แปด ห้า ห้า แปด ศูนย์ แปด เก้า และ เก้า สาม ค่ะ และถ้าสลากออกวันพฤหัสบดี กลุ่มเลขตัวเด่นได้แก่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก สอง ห้า สอง หก สาม ห้า ห้า หก ห้า แปด หก สี่ หก หก แปด สาม แปด ห้า เก้า สอง และ เก้า สี่ ค่ะ กลุ่มเลขตัวกันได้แก่ ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า สี่ ศูนย์ ห้า สอง ห้า สี่ เจ็ด สี่ แปด ศูนย์ และ แปด สอง ค่ะ และถ้าสลากออกวันศุกร์ กลุ่มเลขตัวเด่นได้แก่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ด สอง สี่ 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 หก สี่ เจ็ด ห้า หนึ่ง ห้า หก ห้า เจ็ด หก สี่ หก ห้า หก แปด เจ็ด ห้า แปด ห้า แปด แปด เก้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า ห้า เก้า หก และ เก้า แปด ค่ะ ส่วนกลุ่มเลขตัวกันได้แก่ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า ห้า สี่ ห้า ห้า เจ็ด สาม เจ็ด สี่ แปด ศูนย์ แปด เจ็ด และ แปด เก้า ค่ะ และ ฉลากออกวันเสาร์นะคะ กลุ่มเลขตัวเด่นได้แก่ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก สาม ห้า สาม หก สาม แปด สี่ สี่ ห้า สอง ห้า ห้า หก หก เจ็ด ห้า แปด สาม แปด เก้า เก้า สาม และ เก้า ห้า ค่ะ กลุ่มเลขตัวกันได้แก่ หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ สี่ แปด หก หนึ่ง หก เจ็ด เจ็ด หก แปด ศูนย์ แปด สอง และ แปด เจ็ด ค่ะ อย่างไรก็ตามเลขล็อกโหรประจำวันสูตรนี้เป็นล็อกเลขอิทธิพลของโหรประจำวัน ซึ่งมีสถิติการออกของฉลากกินแบ่งรัฐบาลมากกว่าปกติ นับว่าเป็นสูตรสำเร็จของนักเสี่ยงโชค อยู่เป็นประจำ และได้ผลเป็นที่นิยมกันพอสมควร หากคุณ ชอบใจในคลิปของเรา กรุณากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องของเราด้วยค่ะ แล้วเหมือนเดิมนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ